สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆนะครับ ก็มาอยู่กับช่องนะครับต้าเมโกสเมิงนะครับ ก็วันนี้ก็อากาศนะครับทั้งฝนนะครับทั้งแดดนะครับ เช้าตก ใกล้จะเที่ยงแดด บ่ายตกนะครับเนี่ยเพิ่งจะหยุดตกครับนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปชมนะครับ งานเคลียร์ริ่งนะครับคันบ่อนะครับ กับ KOBE SK140LC-SUPERXM นะครับทีมงานชอลุงโลดนะครับ กับทำงานสู้ฝนนะครับลงกลางบ่อครับลงในบ่อเนาะ นะครับขึ้นหลังคันไม่ได้นะครับเพราะว่า ติดสายไฟนะครับงานนี้ก็ลำบากนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับกับโกเบนะครับ ขับโดยพี่เอนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเรื่อยๆเนาะนะครับเดี๋ยวเราลงไปทางนี้พี่น้อง นี่มาถึงแล้วครับ บ่อเลยนะครับโน่น เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอ้ แข่งฝนครับสู้กับฝนพี่น้อง ฝนตกครับเนี่ยดูดน้ำออกนะครับ จะเป็นงานระบบน้ำครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับก็ คอนเซปต์เดิมครับ ได้ยินแค่เสียง ก็รู้แล้วว่า backhoe อยู่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมกัน โอ้ ดินค่อนข้างแข็งครับพี่น้องนะครับขนาดฝนตกเนาะนะครับน่าจะเป็นดินเหนียวนะครับพื้นบ่อพื้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน นะครับ ทำสองฝั่งครับนะครับขึ้นกลางไม่ได้ติดสายไฟเนาะสั้นนะครับเดี๋ยวก็ค่อยตอนมานะครับพวกเศษไม้กิ่งไม้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปทิ้งนะครับ บ่อก็ขนาด8ไร่ครับ 8.45 ไร่เนาะนะครับเดี๋ยวไปชมกัน backhoe เดินยังไม่จมเลยพี่น้อง แสดงว่าแข็งมากนะครับขนาดฝนตก เดี๋ยวเราไปชมกัน พื้น PE ก็ยังใช้ได้นะครับเนี่ย ยังใหม่เลยเพราะมันอยู่ในน้ำเนาะนะครับแต่ถ้าโดนแดดนะครับต้องมาก่อนแช่น้ำไว้เนาะ แต่ถ้ามันโดนแดดโอ้เปื่อยยุ่ยหมดแล้วครับเนี่ยน้ำขังไว้เนาะ PE ก็ยังใช้ดีครับเดี๋ยวฉีดล้างนะครับก็ใช้ได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปมุมบนไปดูกันนะครับ กับชอลุงโลดครับ หรือ เจ้าของนะครับเถ้าแก่โกช้างครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน โอ้ โล่งเตียนเลยพี่น้อง เนี่ยครับสายไฟพี่น้องอันตรายครับ ทำไงได้ครับ โอ้โห งานนี้ อันตรายนะไฟแรงสูงนะครับไฟ3เฟสนะเนี่ยนะครับ เมื่อวานก่อนก็ได้ข่าวว่า โดนช็อตนะครับ กระบอกบูมไฮดรอลิกเนาะทำใหม่หมดเลยนะครับเมื่อวานเนี่ย โอ้ แค่เสียงเราก็รู้เลยพี่น้อง นะครับโอ้ทำหมดเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ทำหมดเลย นะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับสองบ่อเนาะ โอ้ มันมีลังมิมบ่ นะครับนี่คือจะปรับปรุงนะครับ ระบบน้ำเนาะนะครับ Super XM นะครับรุ่น8รุ่นเดียวกับของน้าอองเนาะนะครับ ก็วันนี้แข่งกับฝนนะครับสู้กับฝนเลยนะครับ จำไม่มีมิมบอ ต่อไปพอมันโล่งปุ๊บมันก็จะเดินได้สบายๆพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้น้องย้ายโมบายนะครับเครื่องปรับน้ำเนาะ นะครับ นี่ของแท้พี่น้อง ก็ ที่บอกนะครับ มุ้งขีก็จะหลวมแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับ หลวมทั้งชุดเลยนะครับ ใช้งานมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเสร็จงานนี้เราจะทำแล้ว ดินค่อนข้างแข็งครับงานขนาดฝนตกยังทำได้เนาะนะครับนึกว่า จะจมนะครับเป็นดินเหนียวนะครับ นี่ สภาพเครื่องสภาพเสียงนะครับก็ยังสมบูรณ์ครับแท็กเถิกนะครับ ก็มีแค่มุ้งกีนะครับที่ค่อนข้างหลวมเนาะนะครับ ทั้งมุ้งกีทั้งสลักนะครับ นี่มุ้งกีก็มีฉีกแล้วเนาะนะครับตามอายุการใช้งานครับพี่น้องนะครับ รุ่น8โอ้ ฟันก็ ภาษาอีสานก็สั่นหมดแล้วควายเนาะมันควายคือมันโยกเยกเนาะฟันก็ดีนะครับนี่ อากาศก็ฝนหยุดตกก็ร้อนนะครับถ้าเปรียบเทียบภาคใต้ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะ ใกล้เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ นี่พอทางใต้ก็เราก็รู้กันดีนะครับไม่มีหน้าหนาวนะพี่น้อง มันมีแต่หน้าร้อนกับหน้าฝนนะครับ ฝนเยอะกว่านะครับใช้คำว่าฝนเยอะกว่านะครับ รุ่นนี้ก็ เครื่อง4สูบครับนะครับ Direct Injection เนาะนะครับ Mitsubishi 93 แรงม้านะครับ Intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ยังเป็น Direct ครับรุ่น 8 นะครับ รุ่น 11 ถึงจะเป็น Common Rail เนาะใช้เครื่อง Isuzu นะครับแหวกแนวไปเลยนะครับ นี่ มาตามเสียงครับแค่เสียงก็ได้ยินแล้วนะครับ โอ้ สั่นไปทั้งหัวใจแล้ว ว่าแต่เราคนขับข้างในขนาดเปิดแอร์ มัน เวลาจะลงเนาะย่อมันไม่ตรงจุดนะเนี่ย จระบีอัดเท่าไหร่ก็ไม่พอ <laughs> มันออกหมด
ครับ
กับอีกอย่างเวลามุกี้หลวมมันไม่ค่อยมีแรงด้วย
อืมใช่พี่
แกบอกว่าเมื่อวานเนี้ย 3-4 หมื่นมั้ง40,000อะทำใหม่อะ หลวมหมดทุกอย่างเลยนะ
ใช่จุดนั้นหมดเลยพี่
แมคโครเนาะได้ตังค์เยอะก็
ครับเสียเยอะใช่
ซ่อมเยอะเหมือนกัน แต่ดินแข็งมาก มิ่มไม่มีบ่ เอาสายไฟพี่น้อง โอ้ วันนี้วันที่4เนาะไมโครเนาะ วันที่4วันก่อนที่พี่ไปอ่ะ ไอ้มันช็อตไอ้นั่นไหม ไอ้เนี่ยไฟฟ้า10ไอ้วันก่อนที่พี่ไปไอ้คัน200น่ะ
ครับ
มันไปโดนไฟสายไฟชาวบ้านมันเป็นไฟเปลือยไง3 เฟสอ่ะ
อ๋อเป็นไฟไม่มีไอ้นี่ใช่ไหมไม่มี
แล้ว แล้วมันไปโดนไอ้ตรงไอ้นั่นไอ้ตัวไอ้เงาๆน่ะกระบอกไอ้ แท่นมันนะไอ้แกนมันน่ะ
ไม่มี ฉนวนนะแล้วก็เอาถูกเกณฑ์มันนะพี่
แล้ว ไหม้หมด
โอ้อ๋อแต่ว่าเรือสามเฟสมันสูงนะพี่
เปียก แล้วไหม้แต่ไฟคนไม่ช็อตคนเนาะ ไม่ช็อตแต่มันไหม้หมดอะ แล้วทีเนี้ย หมดไม่รู้กี่หมื่นอะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ
เออถ้าชุดนั้นเปลี่ยนใหม่นั่นเพลงเลยพี่
แล้วปัญหาคือรถ200ด้วย
ครับ
200สถานีเพิ่งเอามา
ครับ
เกิดมาพี่เห็นอยู่3ยี่ห้อแต่พี่รู้อยู่3ยี่ห้อ4ยี่ห้อเนี่ย ไม่ตอนเด็กๆอ่ะ มีแคทมีโคมัตสุ มีโกเบ อีกยี่ห้อนึงก็ฮิตาชิเนี่ยไม่รู้ ฮิตาชิก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่ารู้นะก็คือไอ้แคทเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเห็นแต่แค่
พี่จำติดตาคือแคทตั้งแต่เด็กอ่ะ
ใช่
แต่ว่ามาเจอรถจีนเข้าไปทุกวันเนี่ย รถจีนตีตลาด
ครับ
จีนเห็นไหมพี่บอกว่าเก่ง
อ่าใช่ ก๊อปจนได้ดีอะพี่จีนอะ
ใช้คำว่าก๊อปจนได้ดีอ่ะนั่นแหละใช่และดีกว่าคนอื่นอีก
ครับ อ่า
เหมือนมันเอาของคนอื่นที่ไอเหมือนรุ่นแต่ละรุ่นของรุ่นนี้ ตัวไหนไม่ดีอ่ะมันไม่เอามาเอามาจากตัวดีแล้วเอาของรุ่นนึงอ่ะดีๆอ่ะ
ครับอ่าใช่
แล้วมาใส่เป็นของดีหมดทุกคันอ่ะ
มาประกอบของเองอะ
อ่า
เอาจุดเด่นของเพื่อนมาประกอบนั่นเอง
อ่า รถ3 ล้านเนาะราคา3 ล้านกว่า
คันนี้เหรอ่ะพี่
ฮะ
ว่าคันนี้อ่ะ3 ล้าน
3 ล้าน3 ล้านกว่า ถ้าซื้อสดอยู่3 ล้าน 2 3 ล้าน 3เนี่ย
ครับ
แต่ดินแข็งมากเลย
อ่าใช่
พี่ว่าน่าไม่รอดฝนแล้วนะฝนมาแล้ว
เล่นเขาเนี่ย
ฮะ
ว่าฝนตกเขาเนี่ย
อืม
ถ้าก้อนนั้นมาหลุดมานี่นี่จะได้เลยพี่ <laughs> ดูแล้ว
อ่า <laughs> นี่เสียวแบบนี้เนี่ย
อันตรายอ่ะ
อันตราย น้องรู้ยัง ว่าแกไม่มีขาข้างหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เห็นแกเดิน
อ่า อ่า
ทรงๆนั่นนะ เดิน
เออ
แกใส่ขาเทียมเหรอพี่
น่าใช่ครับ พ่อแกน่ะไอ พอเล่าให้ฟังหน่อยเป็นปรมาจารย์แท็กเตอร์แหละเนี่ย
อ๋อ
ปรมาจารย์แล้วก็ใช้เขาว่าปรมาจารย์เลยล่ะ คือเก่งสุดนะใช้ว่าเก่งเก่งเขาเรียกอาจารย์เลยแถวเนี้ย ก็จะตามรอยกันหมดเนาะ
ครับ
ถ้าพ่อ ทำงานเรื่องพวกนี้ก็จะตามรอยกันหมดอ่ะ
อ่าใช่
โอ้ฝนมาแล้วพี่น้อง โอ้มาจริงแล้วอ๋อ นี่ โอ้ตู้ยังใช้ได้ตัวนี้ โอ้ ตู้ดีหมดเลย โอ้ยหนีจากสายไฟก่อนพี่น้อง โอ้ อันตรายครับอันตราย โอ้ย นี่ครับงานเคลียร์ริ่งครับตีปลานะครับเคลียร์ริ่งคันบ่อเนาะ หลักๆก็ต้นกระถินพี่น้องนี่ต้นกระถินนะครับขับโดยพี่เอเนาะ งานนี้ลำบากครับสายไฟนะครับไฟสามเฟสนะครับนี่ ฝนก็จะมาแล้วนะครับนี่ ช้าๆครับปลอดภัยดีนะครับ โอ้ยอย่ารีบเนาะอย่ารีบอย่ารีบ นะครับอันตรายนะครับช้าๆไปเรื่อยๆพี่น้อง ฝนก็จะมาแล้วนะครับก็เป็นงานเคลียร์ริ่งนะครับเคลียร์ริ่งคันบ่อนะครับต้นกระถินนะครับนี่ คนขับมากฝีมือครับอาจารย์เอนะครับหรือพี่เอเนาะทีมงานชอลงโลดนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าเม็คโคสะเมิงนะครับ หนีก่อนพี่น้องฝนมาแล้ว bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ